สัดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายเปิดสุกูสุกูน,นยินดีตอนครับทุกคนก็สู้ซ่องทองสีมัดเม้าๆๆๆหลังจากที่หายหน้าไปหายตาไปซ่องสามมือมื้อนี้กลับมาพบหน้าพ่อตากันอีกแล้วนาอพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสองมือก่อนสากสีได้เ,เปลี่ยนย้ายฮาน์ใหม่บ่๋มเป็นย้ายฮานใหม่เราวายย่ายังเปลี่ยนหน้าฮาน์ใหม่เออก็คือว่าจัดเอาตัตเก่าออกแล้วเอาตัตใหม่เข้ามาเนาะบุมมีเวลาอาัดคลิป สาวสี่ก็เลยบได้มาถ่ายคลิปให้ฟังแล้วกับโบมีเวลาตอบคอมเมนต์โบ,บมีเวลาอ่านคอมเมนต์เนาะพ่อแม,ม่พี่น้องเนาละล่วมื่อนี้สาวสีก็สิมาตอบคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ปกติเนาะแต่ว่าอ่านไปแล้วแหละแต่ว่าโบทนนันได้ตอบแต่และคนซื่อๆเนาะมื่อนี้เขาก็เลยสิมาตอบเนาะถ่ายกันแล้วเวียกตุวเจ้าเอ้ยมาเมื่อวานนี่กับเมามื่อนี้กับเมาค้างหัวคักหัวพี่น้องสมสื่อว่าสาวสีมกักเมาอลีได้มือใดกับเมาสาวสี่มือใดกับเมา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 ทุกมือเลยเนี่ยแบบ มันมีสิทธิ์ช่วงเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็งับต่อแล้วก็เนาะฟื้นขึ้นมางับต่อแล้วก็เนาะเห็นบ่เมืม่อานยายห้างมือนั้นกัดเมาเนาะตื่นมายายห้านต่อเมาก,ก็เนาะเมื่อวานนี้ก็ขอบอกขอบใจผู้เขามาส้อยห็นนะก็กินต่อเนาะมาวันนี้ก็เลยสงล่งลงเซ็งเลงเนาะทีนี้ก็เลยว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์ได้น้อยนึงแต่ว่าบททันมีเวลาได้ตอบเนะาะหลัดกับสาวสี่จเข้าไปตอบปกติแลวเนาะ เพอาีว่าเข้าไปอ่านมือเช้านี่ก็เห็นงานคอมเมนต์หนึ่งเนาะแบอบอกบอกว่าอันส้าซีอันนวลส้าเราคิดกับหนุ่มไทยจังได้เนาะเพื่อนเมียที่น้องเนาะคอยกระชิมาวอาสู่ฟังเนาะว่าส้าเราคิดกับหนุ่มไทยจังได้เมื่อนี้เนาะเอาใจให้เขาตอบจังได้ทุกเจ้าเอ๋ยคำตอบความจริงเจ้าขากัลยาโคอิตบอกว่าหนุ่มไทยใจง่ายหลอกง่ายโอนไวขันเขาคอยวอาจังมีซีเขาด่าเขาติดนะ ขาก็ต้องว่าเน่ยแต่ว่าเออหนุ่มไทยนี่ใส่ดีใจดีเป็นคนไม่อยากก่างเกาะเขาว่าโรแมนติกน้อยหนึ่งสิวะเออก็สมมุติว่ามือสําคัญเนาะมือสําคัญกัเป็นปีใหม่วันเลนทายหรือวันเกิดหรือวันเอียงต่างๆเนาะอาทิตย์หนึ่งสองเทื่สามเทือพาออกไปกินข้าวนอกบ้านโรแมนติกหน่อกินเขากับครอบครบครัวเนาะเออถ้าว่าเป็นทางที่นีกัน ก,ก็กรนุ่งไพ่ก็เป็นคนม่ใส่ดีอยู่ได้เนาะพี่น้อะเนาะหลอกง่ายโอนไวอ่ะขอกระดาษคอยเลยคันค่อยว่าไปแนวนี้เขกาก็ว่าว่าความจริงเกินไปแต่ว่าความจริงเป็นสิ่งที่โบตายได้แต่ว่า,าคันค่อยว่าไปจางชันเขาก็ต้องว่าค่อยจีตายค่อยนี่จีต,ตายย้อนความจริงเดี๋ยวขากระดาษค่อยอีกคันค่อยว่าไปจากซีเออแล้ว้าจะให้เขาตอบเต็มๆว่าเนี่ยละค่อยกัะสิมาตอบแนวทางความคิดของค่อยเดิน คนลาวคนไทยก็คือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนิสัยมันกันบโปตกต่างกันมีทั้งคนดีแล้วก็ทั้งคนชั่วเนาะอันนี้ก็เป็นบางคนเนะาะที่เจอมากับมีทั้งคนดีแล้วก็คนชั่วท่านมีคนดีบิดมันก็นเซียนบอลเลมลำเอยียงเกินไปวะนาอพี่น้องเอาเรื่องของเรื่องก่อนเนาะท่านถามว่ามันคู้สึกอจังไดกับคิดจังไดกับคนไทยเนาะก็่ที่มีบางคนที่เขาจริงจังเนาะเขาจะกลายเป็นเป็นคนไทยอัลลีเนาะ ละคนไทยกะสิเป็นคนบางคนกะสิเป็นคนนิสัยดีเนาะรวยเป็นคนนั้นว่านัวหัวม้วนเข้ากับคนง่ายนะน,นี้เนาะเขาค่ะิี่มักไปแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่บอดีมันกะกงกันข้ามกันฮะละพี่น้องเนาะแล้วเป็นยังคือว่าหูดีปนี้เคยมีแฟนเป็นคนไทยบอกบอกคขอยบอกไม่มี <c oughs> <c oughs> แต่ว่าค่อยเป็นอยากมีชื่อแต่ค่อยบอกบอก,กับบอกมีแฟนเป็นคนไทยเนาะเป็นยังคือว่าหูดีแทะซาอสีหูจักมาเนาะอสีก็เคยมีไอ้ฮะ หลายหลายคนหลายหลายคนเอาหนูจะควรให้แต่ว่าสาสิก็มีไอ้ผู้หนึ่งเนาะ <S <S ที่ว่าบมเป็นแฟนแต่ว่าฮักแทงกันเป็นไอ้เป็นน้องเนาะ <S 1> <S 1> ซึ่งว่าสาสิก็มีครอบครัวแล้วทางเพื่อนก็มีครอบครัวแล้วเนาะแต่ว่ากับเเคยหูจักกันจะเทื่อเนอะหูจักกันพันยูทูบในละเนาะพี่น้องเนาะกับต่างคนต่างเซตลมทักทายสบายดีกันเนาทางโลกออนไลน์สินะสสิก็ได้หูจักนิสัยของเราแต่ทามาหูละเอียดก็ เมีภูรพู้ละเอียดในเรื่องของใครดอกนอนนอกจากตัวเขาเองเนะาะสาวสาวซีก็ยังบุฟู้กันละเอียดเรื่องของตัวเองซ้ำพี่น้องเอ้ฮู้แต่เรื่องของเขาเพราะว่ามักเสียดเอ๊เนอะนเพราะแมไมพี่น้องนะสัำชาที่ได้ลมกับลามากับหู้ซึกสบายใจดีใจเนาะที่ว่ามีคนฮักคนแพงมีคนว้าว่านำ,นำเนอะแต่ละมือกับซีมีคนแซดมาบทาั F ้งเอสเอสซีกับซีมีไอ้เพื่อนแน่แล้วกับซีมีกหล,ลายคนแซ เราก็สีเป็นคนนิสัยจีเนาะถาม,มา่าสายสายเปบอกกับเป๋น,น้อยนึงเนาะเพราะว่าคนที่บอเคยหู้จักกันจะเชื่อเนาะก็คืออ้เพิ่นกับสาวสีนี้เนาะแบบบอเคยหู้จักกันจะเชื่อเรามาหู้จักกันใน youtube นี้เ mm. พิ่นก็ฝากของอยู่ข <Wow. S 2> องกินมาบอกว่าสิเป็นแก้วบอกว่าสิเป็นเครื่องบอกว่าสิเป็นเอียงต่างๆเนาะทั้งทที่บอเคยหู้จักกันเลยเพิ่นกัยังฝากไม่าจกา,าก,าจกสีซิม อันนี้กะจีฮูนีสัส่เราหน่อยหนึ่งเนาะว่าเราเป็นคนซายเปแต่ถามว่าเราเป็นคนนิสัยดีใจดีว่าเอออันนี้สาวสี่กับโบท่านได้พบเจอเห็นหน้าเราตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะแต่เราก็น่าจะเป็นคนนิสัยดียู่เพราะว่าตามที่แซดโอลงทักทายกับป็นคนที่ให้กำลังใจเนาะทั้งว่าเฮาสิบุฮูวาจักกันคักแน่แต่ว่าเพื่อนกัแซตมาแบบให้คําปรึกษานั่นนี่กับสาวสี่เนาะเวลาสาวสี่เฮ็เคีิยบรือว่าเวลาเราไปเที่ยวใส่เรากัถไทย บรรยากาศของประเทศไทยส่งมาให้สาวสีเบ่งว่าเออประเทศไทยอันนี้อยู่ว,วันนี้เป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้มีนนความสวยงามจังเส้นจังซีฝนกระิสส่งมาแนวน,น,นี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็โฮเลยว่าเราเป็นคนนิสัยดีใจเย็นเนาพี่น้องเนาะสาวสีเป็นคนเว้าเก่งเป็นคนที่บรย่านคนเนาะสาวสีอยากเว่ายังก็คือเว่าไปอยากว่ายยังก็คือว่าไปเนาะก็คือสาวสีอัดคลิปแต่ละเมื่อนี่เลยเนาะ คือว่าคือว่าแบบเก่งใจใครเลยนะแบบอยากว่าวเงี้งกับว่าอยากว่าอี้ยกับว่าอปก่ปหัวชิพิดใจใครเลยแต่ว่าเพื่อนกะเป็นคนที่ปากจัดเบอร์ต่างกันกับสี่ลวเนาะก็คือต่างคนต่างหยอกใหนกันนะกว่าแต่สิ่งแห้งๆกันสินะแบบบุญญากระทบกระทั่งแต่ว่าสาวสี่ก็เจอเจๆได้เพราะว่าสาวสีเป็นคนที่ว่าเก่งเนาะว่าเก่งแล้วก็ว่าวบวกคิดอยากว่าวอย่างก็คือว่าไปเลยนะบ่ได้คิดว่าคนอื่นเขาี่เสียใจบ่แต่ว่าสาวสีกะ บเคยว่าวยังให้ภัยเสียใจเนาะบาเคยว่าน้อยปกติก็ว่าวไปเลยเนาะเขาปากไวด้ค่ะัมันก็ต้องมีเลแหํะเลนสัร์ตนิสัยของไอ้เพิ่นลพูนั้นเนาะลาสบันี้ชาซีก็ที่มาว่างนิสัยของคนไทยอีกหลายๆคนเนาะซาวซีเฮนทั้งเ็นเต่ล่องเนาะก็ทีมีแต่คนไทยที่ว่าเข้าไปซัร์ตคนเรายูทูบคนเราเนาะส่วนใหญ่ก็ทีมีแต่คนไทยทั้งนั้นที่เบิ่งแล้วกัน มีการช่วยเหลือกลุ่มคนทุกยากเนาะว่าที่เป็นคนแถวสนบดหรือว่ากลุ่มคนที่ว่าเฮ็ดยูทูบเบอร์ใหม่คือศากสนี้เนาะนับตั้งแต่คนไทยเป็นต้นที่ว่าให้กำลังใจตลอดมาเนาะแต่ว่าคนลาวนีักดสิก็บน่ใจเนาะก็น่าจะมีอยู่แต่ว่าโปหลายเนาะอันนี้เพราะว่านับแต่ประจากรนเขากัน้อยกว่าเขาหลายล้านเนาะอันนี้ก็ที่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเนาะ แล้กก็สิี่เห็นอีกหลายๆคนที่ว่ามักช่วยเหลือบริจาคทางอันน้ำท่วมหรือทางโรงพยาบาลหรือว่าอีหยังต่างๆเนาะก็สีเห็นตั้งแต่คนไทยที่ว่าเป็นคนที่มาช่วยเนาะหล้กการประเทศอื่นก็มีอยู่แต่ว่าโบลายเท่าไทยเนาะซึ่งมาเมื่อวานเมื่อซือนี่กับเป็นคนไทยที่ว่าช่วยเหลือทางร้านเครื่องอยู่ของกินเมื่อน,น้ำท่วมเนาะก็คือ หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมว่ะอันนี้สาวสก็ได้เห็นอยู่แล้วเนาะแล้วก็สิมีอีกหลายๆกลุ่มคนอหละที่ว่าคอยเสื้อเหลือประเทศลาวเนาะอันนี้สาวสิก็นับได้เลยว่าเออคนไทยเป็นคนนิสัยดีเป็นคนใจดีเนาะศสิมีหนุ่มไทยหลายๆคนแต่เนาะพิ่ที่ว่าเพื่อนสงสัยว่าเออคอยลมสาวลาวมาเห็นแต่สาวลาวตัวลาวส่วนหลายเป็นคนที่ ตัวคิดตัวเนาะแบบตัวเอาเงินเลยก่ะกับประเทศของตัวเองตัวเอาเงินแบบให้พ่อให้แม่หรือว่าให้ให้ญาติพี่น้องแต่ละไล่เลยกับประเทศตัวเองสินะอีกร้ายคอมเมนต์ที่เคยเพื่นคอมเมนต์บอกว่าอันสาวลาวนี้เพียงแต่อยากตัวเอาเงินบ่าวไทยเท่านั้นแล้วบางคนก็มีลูกมีผัวมีครอบครัวนํากันแล้วก็ยังทิ้มลูกทิ้มผัวกลับมาประเทศเราอีกคือเก่าเนาะสาวสี่กะสี่บอกว่าอันนี้กะซี่เป็นบางคนเนาะพี่น้องเนาะกันเจอคนที่บอฮักหจริงมันกะสี่เป็นแบบนั้นเนาะ บพว่าสิเป็นหนุ่มลาวหรือหนุ่มไทยก็คือกันเนาะคนลาวกับคนลาวก็คือกันก็คือไม่ห่างนางไม้อยู่แถวประเทศลาวนี่กันหลายเนาะพี่น้องเนาะหลากกับเแปลกใจเลยว่าคันสมมุติว่าเขาไปเอาแฟนคนไทยหรือ <HO> ว <US S> ่าไปมักคนไทยมีลูกมีผัวแล้วเขาก็จิกลับมาประเทศลาวด้วยการยาห่างกันเนาะอันก็สิีเป็นไปได้เนาะมันก <tackling> <movie> <ๆ>็มีหลายคนหลายรูปแบบเนาะสมมุติว่าเอากันแล้วอยู่น้ากันแล้วบ่มีความสุขอะแยกย้ายกันเติบโตเนาะ แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของภัยของเราอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนพ่รแม่พี่น้องเนาะสิก,กรันตีได้ดอกหนอว่าเออเจ้านี่ชัว่วชีวิตนี้ชัว่วชาตินี้ต้องอยู่กับค่อยไปจนตายจนเท่าจนแก่เนาบ่มีภัยว่าภัยไ,ได้เนออนาคตเป็นสิ่งที่เพิ่งบ่เห็นเนเพพอแม่พี่น้องเนากนรไปบรอดไกลกันบ่อดได้ก็ต้องแยกย้ายกันออกไปสร้างชีวิตใหม่เนอ สำหรับคลิปนี้ก็มาตอบให้เด้อเนาะร์สำหรับคอมเมนต์ตัวนั้นว่าสาวลราคิดกับนมไทยจังใจก็คือว่าคิดในสองแง่สองงมเนาะสมมุติผู้ใดที่ฮักจริงก็คือเขาเป็นคนที่เจอคนที่ดีก็คือฮักจริงวางแต่งนอะอยากใช้ชีวิตคู่ห่วมกันแต่จนเท่าจนแก่นะพ่อแม่พี่น้องนะสมมุติว่าเจอคนที่พอดีกัคันคนรวยคนที่มีลูกมีเมียคือเขาคบเป็นน้อยเป็นใหญ่เขากเกียนวางอยากตัวอยากได้เงินก็คือว่า พุท่าผูแก่ผู้ซายเนาะสมัยนี้ก็คือเขามีเงินหลายแล้วเนาะเขาก็ควรเป็นคนออนไวเนาะก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคนว่าตัวเอาได้กับตัวเนาะเพราว่าตั้งแต่ผัยตัวผัยแล้วเนาะเรื่องเงินเรื่องทองเข้ากับไปเป่าผกันดีเนาะทุงเสื้อเนาะโมมีทุงเสื้อผปาิ่ลงรุ่มจะกเสื่อมีแต่ปิ่นคืนเทิงทั้งนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนอกจากว่าของงานเขายิบผิดเอาละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีก็มาเว่าได้ซํำนีเนาะสำหรับ ข้อใดที่ว่าสาวซีตอบบทถึกบดต้องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆเนาะขอขอบอกขอบใจทุกคนที่ว่ารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับตัวใดที่ว่าสาวซีได้ว่าผิดพลาดไปก็ฝากกับนี้ติดเตือนได้เนาะค่ะที่บวเครียดบวอย่างดอกว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมือนี้กับซีริ่์พันกันเน้อยนึงเนาะเพราะว่าเขาเมาค้างขอตัวนอนไปขอตัวไปนอนก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับขอตัวลาไปก่อนเท่านี้ไปก่อนได้บาย